สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแบบนะคะ แบบแบบ ให้ดูให้ดูสินค้านะคะ ให้ดูสินค้าว่าเรามีอะไรบ้าง ตัวแรกตัวนี้นะคะคือโซเฟีย น้ำโซเฟียคือน้ำผลไม้ที่ดูแลมดลูกสำหรับคนที่หน้าอกไม่อึมนะคะ ผิวพรรณไม่สวย หรือมดลูกหย่อนคล้อย ลมออกช่องคลอด หรือดูขาวมาแล้วมีกลิ่นเหม็น อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับช่องคลอด จัดไปค่ะโซเฟียนะคะ ราคานะคะ จับต้องได้แน่นอนหนึ่งขวด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท วันนี้ไม่ขายค่ะ เอาไปเลยสองขวดแปดร้อยบาทจ้า เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ที่มีประจำเดือนนะคะอ่ะเราบอกได้เลยค่ะว่า คุณกินแล้วต้องติดใจเพราะว่ารสชาติหวานหอมนะคะ ใส่ตู้เย็นโคตรอร่อย ส่วนตัวนี้นะคะคือน้ำจักรพรรดิน้ำจักรพรรดิคืออะไร เป็นสมุนไพรที่นะคะมีโปรไบโอติกเข้าไปด้วย โปรไบโอติกคืออะไร คือใบพลูคาวที่ไปบ่มเพาะเชื้อนาน แปดถึงสิบสอง เดือนถึงได้โปรไบโอติกออกมาคือจุลินทรีย์นะคะ ถ้าเกิดใครสงสัยลองไปเปิดนะคะใน Google ว่าดรเพิ่มพงศ์คือใคร คือผู้คิดค้นตัวนี้ออกมานะคะ แล้วก็คุณหมอนะคะ ก็ไปร่วมหุ้นด้วย แล้วก็ผลิตสินค้าตัวนี้ออกมาเพื่อนะคะ ดูแลเบาหวานความดันไขมันนะคะ ใครที่เป็นกินไปโคตรโชคดี เพราะนะคะ ตัวโปรไบโอติกจะช่วยต้าน เขาเรียกคะต้านไวรัสนะคะ สร้างภูมิต้านทานให้กับเราด้วยนะคะ รสชาติเหรอคะ ออกขมนิดๆติดไปนิดเดียวค่ะ แล้วก็หอมใบเตยขึ้นจมูกนะคะ ตัวต่อไปอยากนำเสนอนี่คือนะคะ นมแพะ ซึ่งนมแพะมันดีกับใคร นมแพะดีกับเด็กทารกที่เพิ่งแรกเกิดแทนนมแม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับ ตัวเราด้วย พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เพราะฉะนั้นสรุปทุกเพศทุกวัย ตุ๊ดแต๋วกระเทยกินได้หมดนะคะ โอเค นมแพะปกติบริษัทอื่นอาจจะมีรสชาติ หวานแต่จะมีกลิ่นคาวนะคะ แต่ของบริษัทโกลเด้นไลท์ไม่มีเลย เห็นเห็นโกลเด้นไลท์ไหมคะ โกลเด้นไลท์นะคะ ลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าโกลเด้นไลท์คือใครนะคะ โอเคเนาะ ในนี้จะมีวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน ดี มีแคลเซียม มีโปรตีน ถ้าเด็กกินจะสูงมาก พัฒนาสมองดีมาก ส่วนผู้ใหญ่ดื่มไปจะหลับลึกมาก แล้วก็กระดูกเขาจะแข็งแรงนะคะ จัดไป หนึ่งแก้ว สองแก้ว สามแก้ว สี่แก้วได้เลยนะคะ แทนอาหารมื้อได้เลยนะคะ ตัวต่อไปอยากนำเสนอนี่คือแป้งอีวัน ถ้าเกิดใครนะคะ รักและบูชาศรัทธาในองค์ปู่ย่าพญานาคนะ ควรเอาไปเลยนะคะ ราคา ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งฟรีจ้า ส่วนนมแพะตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้า นะคะ ส่วนตัวนี้ที่ที่บอกไปนะคะ เบาหวานความดันไขมันนะคะ แล้วก็สร้างภูมิต้านทานให้กับเราด้วย ราคาปกติ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ไม่ขายค่ะ เอาไปเลยค่ะ สองขวด สองพันสามร้อย บาท จัดส่งฟรีจ้า ตัวต่อไปนี่คือแมสแมสของเราสามชั้นนะคะ มีห้าสิบชิ้นหนึ่งกล่อง ราคาอยู่ที่หกสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะ นี่เลยเชียนะคะเชียคือน้ำผลไม้ซึ่งนะคะหนึ่งซองประกอบด้วยผักผลไม้ สี่ถึงห้า กิโล ควรกินกับทุกเพศทุกวัยก่อนที่คุณจะกินอาหารเสริมทุกตัว เพราะไปล้างลำไส้พอเวลาคุณกินวิตามินซี กินวิตามินดี กินอะไรแล้วแต่ที่คุณอยากกินนะคะ มันจะออกฤทธิ์ออกเดชได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะคะ ปกติ หกร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ไม่ขายค่ะ เอาไปสองกล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ ใครที่ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ไป ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเด้อ ตัวต่อไปนะคะ นี่คือนะคะ Love Skin Love Skin เป็นเซรั่มน้องใหม่ที่เข้ามาแรงมากๆนะคะ ตัวนี้เขารับประกันว่าสามขวดไม่เห็นผล หน้าคุณไม่ขาวกระจ่างใส สิวไม่ลดลง ฝ้าไม่จางลง ยินดีคืนเงินภายในสามขวด สวัสดีค่ะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ Love Skin เพราะฉะนั้นใครที่มองหาเซรั่มบอกได้เลยค่ะ เซรั่มตัวนี้ดีมาก แล้วก็ทาสามแห้ง คุณจะรู้สึกเลยว่าหน้าคุณขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ภายในสามขวดนะคะ หนึ่งขวดก็เริ่มเห็นผลแล้วนะ โอเค ตัวต่อไปนะคะ นี่คือ จีมิก จีมิก คืออาหารเสริมที่ดูแลดวงตาดีมากๆ คุณหมอนะคะ เป็นผู้ผู้ผลิต บริษัทโกลเด้นไลฟ์นะคะ เป็นผู้ผลิตแล้วก็คุณหมอเป็นเจ้าของนะคะ ในนี้จะประกอบด้วยวิตามิน A แล้วก็นะคะ มีเอ่อเขาเรียกคะ จุลินทรีย์โปรไบโอติกเข้าไปด้วย ซึ่งปกติเราต้องใช้มือถือดูซีรีส์เล่นเกม ตอบแชทนะคะ แสงพวกนี้อันตรายมากเข้าสู่ดวงตาเรา คุณหมอก็เลยเล็งเห็นว่าเราน่าจะทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอาหารเสริมเกี่ยวกับดวงตานะคะ แต่จริงๆจงใจสร้างมาเพื่อป้องกันต้อเนื้อต้อหินต้อลมต้อกระจก แต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือระบบประสาทดีมากๆนะคะ ใครที่ข้อเข่าไม่ดีควรกินเลย กินแค่ก่อนนอนครั้งเดียว คุณจะหลับลึกตื่นมาสดชื่นมากๆนะคะ ฝากไว้ด้วยกับจีมิก ปกติหนึ่งกล่องมี ยี่สิบ เม็ดราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ สองกล่อง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ใครสงสัยอะไรถามมาได้นะคะ หรือมีข้อที่อยากจะสอบถามสามารถทัก ไลน์ได้นะคะ ปาณิศราภาษาอังกฤษนะคะ ปาณิศรา สี่สี่สี่แปดแปดแปด นะคะ ตัวต่อไปอยากนำเสนอนี่คือกาแฟคีโต บางคนอยากลดน้ำหนัก แต่ไม่ชอบกินกาแฟแบบที่ใส่ครีมนะคะ ตัวนี้เป็นกาแฟคีโต ซึ่งใส่ผงบุใส่ผงอัลมอนด์นะคะ แล้วก็ช่วยให้เรารู้สึกว่าอิ่มนาน เพราะตัวนี้ใส่บุใช่ไหมคะ แล้วใส่วิตามิน บี ห หก บี สิบสอง เข้าไปด้วย ใส่วิตามินซีวิตามินดีเข้าไปด้วยนะคะ ใครที่สายคีโตกินได้เลยนะคะหนึ่งกล่องมีสิบซอง ราคาอยู่ที่สามร้อยกว่าวันนี้ไม่ขายค่ะ เอาไปหนึ่งกล่องสองร้อยเจ็ดสิบบาทจัดส่งฟรีเลยนะคะ ตัวต่อไปอยากนำเสนอเป็นวิตามินซีบวกวิตามินดี วิตามินซีบวกวิตามินดีดียังไง ดีตอนนี้ค่ะ เพราะว่าไวรัสโควิดมันเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิตามินซีวิตามินดีมากินมาเสริม แต่บางคนไม่ชอบกินยาเม็ด เราก็เลยผลิตมาเป็นแบบชงนะคะ ตัวนี้รสชาติจะออก เปรี้ยว หวานนะคะ แล้วก็มิ้นมิ้นในลำคอตอนเวลาเรากลืนเข้าไปนะคะหนึ่งกล่องปกติสามร้อยกว่าวันนี้ไม่ขายค่ะ เอาไปสองร้อยเจ็ดสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะ แคปหน้าจอแล้วทักมาได้เลยนะคะ ส่วนคอลลาเจนตัวนี้เกี่ยวกับผิวผมเล็บกระดูกนะคะ ใครที่ชอบคอลลาเจนผิวหน้าจะสวย กระดูกจะแข็งแรง เล็บจะแข็งแรง ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายแหล่จะอยู่ในซองหนึ่งซองในนี้เลยนะคะ รสชาติออกหวานๆสามารถกินได้วันละหนึ่งถึงสิบซองได้เลย แต่ตัวนี้นะคะ กินแค่วันละซองเดียวพอ เพราะว่าไปสร้างภูมิต้านทานให้กับเราห่างไกลโรคร้ายเนาะ อ่ะ ตัวนี้ ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทมีสิบซองจ้า สามารถนะคะ กินแทนน้ำเปล่าได้เลย ยกตัวอย่างปกติคุณกินน้ำเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันไม่คล่องคอใช่ไหม คุณก็เอาเนี่ยหนึ่งซอง สองซอง สามซอง สี่ซอง ใส่ใน เหยือกของคุณ แล้วก็จิบได้ทั้งวันเลยนะ รสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ อร่อยมากๆตัวนี้นะคะ แนะนำเลย ส่วนตัวนี้น้องใหม่ที่มาแรงนะคะ นี่คือก๋วยจั๊บของออนชุมานะคะ ออนชุมาทำเอง ราคาปกติ สามสิบห้าบาท วันนี้เอาไปสามสองห้า สามสอง หนึ่งร้อยบาทจ้า จัดส่งฟรีนะคะ จัดส่งฟรี สามซอง หนึ่งร้อยบาทนะคะ รสชาติโคตรอร่อย กินหนึ่งซองบอกได้เลยค่ะว่าอิ่มจุกๆนะคะ สามารถสองคนกินได้เลย ใส่ทุกอย่าง everything จริงเบลลงไปได้เลย ผักหญ้าอะไรอยู่ในตู้เย็นที่มันเหลือเหลือกินเหลือใช้แล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ อย่างนิดอย่างหน่อยไก่บ้าง เห็ดหอมบ้าง ผักบ้างอะไรใส่ไปได้หมด ปูองปูอัดนะคะ แหนมหมูยอใส่ได้เลยนะคะ รสชาติเข้มข้นมากๆนะคะ การันตี เพราะพี่กินแล้วนะคะ หนึ่งซองเนี่ยกินไม่หมด ต้องให้พ่อแม่ช่วยกันกินนะคะ เยอะมาก และเส้นนะคะ ไม่อืด คุณทิ้งไว้จะไม่อืด ปกติเส้นอื่นจะ เส้นยี่ห้ออื่นจะอืดนะคะ แต่ยี่ห้อนี้ไม่อืด ตัวต่อไปนะคะ นี่คือกาแฟที่รสชาติโคตรกลมกล่อม หวาน ขม หวาน มัน ขม ขมหวานมัน ขมมันหวาน นะคะ นี่คือ Happy Go ที่ทุกคนถามหา ปกติในกาแฟในท้องตลาดก็มีเยอะใช่ไหมคะ บางยี่ห้อก็ขมมากๆ บางยี่ห้อก็เฉยๆนะ อย่าไปเอ่ยชื่อเนาะ แต่ยี่ห้อนี้บอกได้เลยค่ะ ขมหวานมันกลมกล่อมอร่อยกำลังดีนะคะ สามารถทำเป็นกาแฟเย็นได้ คุณเอาน้ำมาหนึ่งแก้ว ใส่ กาแฟไปสองซองชงชงเสร็จเรียบร้อยวางไว้ให้เย็นอุณหภูมิห้องนะคะน้ำแข็งมาแล้วก็เทใส่ได้เลยสามารถเป็นกาแฟเย็นตามใจที่คุณต้องการได้เลยใครที่ติดนะคะ จัดไปเลยนะคะจะได้ไม่อ้วนไม่มีครีมไม่มีน้ำตาลตัวนี้ใส่ซูโครสใส่กระบองเพชรถั่วขาวแล้วก็ใส่คอลลาเจนเปปไทด์ช่วยผิวสวยด้วยวันนี้จัดโปรให้คุณนะปกติหนึ่งหนึ่งกล่องในสามร้อยบาทวันนี้เอาไปเลยค่ะห้ากล่องแปดร้อยบาทจัดส่งฟรีจ้า ตัวต่อไปอยากนำเสนอนี่ก็คือกระชายขาวกระชายขาวมีในท้องตลาดเยอะแยะมากมายนะคะแต่นะคะของเราหกสิบเม็ดหนึ่งกระปุกสามร้อยห้าสิบบาทวันนี้ไม่ขายค่ะวันนี้เอาไปเลยหนึ่งกระปุกสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะ กินเพื่อสร้างภูมิต้านทานจ้ะ กินวันละหนึ่งเม็ดตอนเช้าแค่นั้นพอส่วนวิตามินซีในท้องตลาดก็เยอะมากนะคะแต่วันนี้เรานำเสนอเพราะเป็นบริษัทของโกลเด้นไลฟ์เราไม่มีค่าโฆษณาไม่ต้องเสียเอ่ออะไรนะพรีเซนเตอร์นางแบบนางงามนะคะเราผ่านเราขายกันเองเพราะฉะนั้นราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกหนึ่งกระปุกมีสามสิบเม็ดราคาที่สามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เราไม่ขายค่ะเอาไปเลยค่ะสองกระปุกสี่ร้อยบาทนะคะแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยนะคะตัวนี้คุณหมอจงใจสร้างมาเป็นวิตามินซีบวก zinc นะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปกิน zinc แล้วกินวิตามินซีตัวนี้ตัวเดียวมีทั้ง zinc วิตามินซีนะคะสองกระปุกสี่ร้อยบาทจ้า ตัวต่อไปนะคะนี่เป็น ครีมนะคะออร่าหน้าเด็กเจ้าหญิง เจ้าหญิงเจ้าหญิงที่แบบนะคะออร่าตลอดเวลาเราจะมีครีมล้างหน้านะคะแล้วก็ครีมบำรุงหน้าแล้วก็ตัวมาร์กหน้านะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจตัวไหนก็สามารถทักได้เลยว่าพี่หนูอยากได้มาร์กหน้าหนูอยากได้เจลล้างหน้านะคะเดี๋ยวจะดูให้ตัวนี้เป็นเจลล้างหน้านะคะ เจลล้างหน้าราคาเต็มอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบบาทนะคะแต่วันนี้ไม่ขายค่ะเอาไปห้าร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะเจลล้างหน้าแทนสบู่ได้เลยนะคะน่าจะสดชื่นมากเพราะในสามตัวนี้จะมีส่วนประกอบหลักก็คือว่านหางจระเข้นะคะช่วย ทำให้หน้าชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นแล้วก็ส้มสีเลือดช่วยขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกอันที่สามคือสารสกัดจากดอกดาวเรืองลดการอักเสบนะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆคือเจลบำรุงผิวพอเราล้างหน้าเสร็จเราก็ใช้เจลบำรุงผิวปกติราคาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทวันนี้ไม่ขายค่ะเอาไป เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้แถมผงทองคำเข้าไปด้วยนะคะ ตัวต่อไปนะคะนี่คือครีมพอกหน้าหรือมาร์กหน้าหรือสปาหน้าปกติเราไปต้องไปร้านค้าใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราสามารถซื้อแล้วไปทำเองได้หนึ่งหลอดเนี่ยพี่ว่าไม่เกินสามเดือนนะคะ ต้องเกินสามเดือนเพราะว่าหนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์ใช้แค่สองถึงสามครั้งเท่านั้น สามารถขัดเอ่อสองวันหนึ่งครั้งก็ได้นะคะราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ไม่ขายค่ะเอาไปแปดร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีจ้าคุณสามารถขัดขัดไปแล้วรู้สึกเลยนะคะว่าหน้าคุณอ่ะจะเหมือนมีขี้ไคลหนึ่งคือสิ่งสกปรกบนใบหน้าเอาออกกับเซลล์ผิวที่ตายแล้วเอาออกนะคะตัวนี้ดีมากๆเลยคุณซื้อไปแล้วคุณจะบอกว่าคุ้มมากไม่ไปร้านค้าแล้วนะคะเพราะร้านค้าต่ำๆหนึ่งครั้งก็ประมาณห้าร้อย สองครั้งก็พันหนึ่งตัวเนี้ยแปดร้อยเก้าสิบเท่ากับคุณคืนทุนละถูกไหมไปรับจ้างขัดก็ได้เงินได้กำไรแล้วนะคะ อ่ะตัวต่อไปนะคะ อยากนำเสนอตัวนี้เลยนะคะนี่คือฟ้าทะลายโจรถามว่าเราต้องกินไหมไม่ต้องกินแต่ต้องติดบ้านนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติเรามีรู้สึกเจ็บคอมีไข้ รู้สึกคันเนื้อคันตัวฟาดเลยค่ะ ครั้งละ สองถึงสี่ เม็ดวันละสี่ครั้งเช้าวันเย็นแล้วก่อนนอนให้ได้ห้าวันแล้วหลังจากนั้นหยุดนะคะเพราะว่าผลกับเลือดคือจะทำให้เลือดหนืดค่าออกซิเจนจะตกนะคะจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นมีติดบ้านไว้เฉยๆนะคะอ่ะตัวนี้ปกติราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทวันนี้ไม่ขายค่ะเอาไปเลยค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีจ้า ไปไปเร็วๆนะคะเพราะบางคนไม่ชอบดูอะไรนานๆรำคาญถูกไหมฮะวันนี้พี่ก็จะจัดให้คุณแบบ เร็วๆเลยอ่ะตัวต่อไปนี่คือเจลล้างมือที่หอมมากนะคะและราคาคุณเห็นแล้วคุณจะต้องตกใจนะคะสามารถใช้ได้ตลอดเวลาที่คุณรู้สึกไปจับประตูหรือว่าไปจับอะไร ของนะคะที่ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตคุณสามารถเข้าในรถแล้วก็กดใส่มือได้เลยหอมมากๆตัวนี้หอมจริงๆนะคะราคายี่สิบบาทนะคะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะ คือสเปรย์นะคะสเปรย์นี่ก็ไว้สำหรับฉีดพ่นตามที่เราต้องการเลยมือก็ได้กระโปรงกระเป๋าสตงกระตังได้หมดเลยนะคะราคาสามสิบบาทนะคะจัดส่งฟรี ตัวต่อไปนะคะเป็นสบู่ล้างหน้าสำหรับคนที่เอ่อเป็นวัยรุ่นเช่นมีสิวนะคะหรือมีสิวเซียนนะคะตัวนี้ดีมากๆเลยเป็นของบริษัทโกลเด้นไลท์แล้วก็นะคะข้างในเป็นกลีเซอรีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมทองคำขาวนะคะราคาเต็มอยู่ที่สามร้อยบาทวันนี้ไม่ขายค่ะเอาไปสามก้อนนะคะสามร้อย แปดสิบบาทจัดส่งฟรีจ้า ดีมากเลยนะคะตัวนี้วัยรุ่นชอบส่วนตัวนี้นะคะเป็น สบู่หอยหอมซึ่งมันเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่บางคนชอบแบบกินปลาร้าแล้วเอ่อฤดูขาวมาแล้วกินเหม็นนะคะหรือลมออกช่องคลอดตัวนี้จะมีหญ้ารีแพร์เห็นไหมคะจะทำให้ช่องคลอดคุณกระชับด้วยราคาอยู่ที่สามร้อยบาทแต่วันนี้ไม่ขายค่ะเอาไปเลยค่ะสามก้อนสามร้อยแปดสิบบาทจัดส่งฟรีจ้าใครที่มีสามีเท้าเหม็นใช้ได้ใครที่มีลูกมีผัวเป็นเชื้อราตามหลังเป็นดวงดวงใช้ได้แต่กรุณาแยกคนละก้อนหลังคือหลังหอยคือหอยเท้าคือเท้านะคะเอาไปคนละก้อนเพราะว่าเชื้อจะไม่ถ่ายกันไปถ่ายกันมานะตัวนี้เป็นตัวที่อยากนำเสนอมากๆเลยเพราะเพจนี้คือเพจแอลิสนะคะเป็นครีมกันแดดน้องใหม่ที่มาแรงมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมเก่านะคะเดี๋ยวตัวโฉมใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะโฉมเก่าโฉมใหม่ไม่ได้มีผลอ้าวโฉมใหม่อยู่ไหน นี่โฉมเก่าเหมือนกันนะคะ โฉมเก่าโฉมใหม่ไม่ได้มีผลอะไรนะคะเพราะข้างในเหมือนกันเราเปลี่ยนกล่องให้สวยงามเฉยๆนะคะอ่ะนะคะ ตัวนี้เป็นครีมกันแดดที่นะคะมีค่า พี เอฟ ห้าสิบแบบบวกๆแต่สิ่งที่คุณได้มากกว่าครีมกันแดดคือหนึ่งรูขุมขนจะเล็กลงนะคะหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นหนึ่ง step ใครเป็นสิวนะคะแต้มสิวหัวสิวยุบภายในข้ามคืนเลยนะคะอย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ซื้อไปวันนี้จะจัดโปรโมชั่นสำหรับหลอดนะคะปกติหนึ่งหลอดมีห้ากรัมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทวันนี้ไม่ขายค่ะเอาไปเลยค่ะสองหลอดสองร้อยบาทจัดส่งฟรีจ้า ส่วนตัวนี้นะคะปกติสองร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เอาไปเลยค่ะสองหลอดห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดส่งฟรีด้วยนะคะถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้แนะนำตัวนี้ก่อนนะคะพอใช้แล้วติดใจทุกคนจะต้องมาเปลี่ยนตัวนี้ทุกคนเลยนะคะเพราะทุกคนกล้าๆกลัวๆเจ็บมาเยอะนะคะเข้าใจหนึ่งไม่เป็นคราบนะคะแล้วก็สามารถแทนแป้งได้เลยเพราะมีรองพื้นเนาะ ไม่เป็นคราบแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พี่ใช้มาสามเดือนแล้วนะคะหน้าสว่างกระจ่างใสขึ้นเยอะมากเลยอ่ะวันนี้นะคะถ้าเกิดใครสนใจสามารถแคปได้เดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนนะคะ เอาไปใกล้ๆแล้วก็แคปหน้าจอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะสนใจตัวไหนแคปหน้าจอมาถามได้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจ้า แมสนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจ้านมแพะจ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแป้งอีวันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เชียร์ค่ะตัวดีของลำไส้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบส่วนเซรั่มนะคะเลิฟสกินน้องใหม่ตัวนี้ช่วยลดสีฝ้านะคะ การันตีสามขวดไม่เห็นผลยินดีคืนเงินจ้าแคปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจ้าส่วนตัวนี้เป็นตัวจีมิกบำรุงสายตาคุณจะได้มากกว่าคำว่าบำรุงสายตานั่นคือระบบประสาทระบบหัวข้อเข่านะคะการหลับลึกดีมากๆนะคะ ตัวนี้ป้องกันต้อเนื้อต้อหินต้อลมต้อกระจกนะคะ อ่าตัวต่อไปนี่คือกาแฟคีโตนะคะซึ่งสายรักสุขภาพสาย healthy นะคะจัดไปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบฟังไม่ทันสามารถแคปหน้าจอแล้วมาถามได้เลยพี่คะไอตัวนี้มันคืออะไรคะตัวนี้มันกินยังไงคะนะคะสามารถทักได้ตัวต่อไปคือวิตามินซีบวกวิตามินดีจ้ะตัวนี้ดีมากๆนะคะสร้างภูมิต้านทานให้กับเราช่วงโควิดนะคะ รสชาติอร่อยหวานๆกินแค่วันละครั้งเดียวหนึ่งกล่องมีสิบซองกินได้สิบวันจ้ะ ตัวต่อไปนะคะนี่คือคอลลาเจนอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจ้าส่วนตัวนี้น้องใหม่นะคะยังไม่ เพิ่งมาเปิดวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เส้นก๋วยจั๊บออนชุมากินแล้วโคตรติดใจโคตรอร่อยนะคะแล้วก็หนึ่งซองบอกได้เลยค่ะอิ่มแบบจุกๆนะคะอิ่มแบบจุกๆเห็นซองเล็กๆแบบนี้เล็กพริกขี้หนูนะคะ อ่าตัวต่อไปวิตามินซีค่ะแคปเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบวิตามินซีช่วยเรื่องผิวด้วยนะคะ อ่าตัวนี้ก็ใช้ขาวค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจ้าส่วนกาแฟนี้ค่ะเป็นกาแฟที่อ่าเขาเรียกฮะ ดูแลหุ่นตัวเองแล้วก็ช่วยให้ผิวสวยด้วยเพราะมีคอลลาเจนเปปไทด์นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบจ้าสามตัวนี้สามารถแคป หนึ่งภาพได้เลยแล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าเอาเจลล้างหน้าหรือจะเอาบำรุงหน้าหรือจะเอามาร์กหน้าสามารถแคปแล้วมาถามได้เลยนะคะโอเคเนาะนะคะตัวต่อไปนะคะนี่คือสบู่หอยหอมก็คือสบู่ที่ล้างช่องคลอดได้ทำให้ช่องคลอดฟิตกระชับนะส่วนใครที่เป็นสิวนะคะสิวอักเสบสิวเซียนแนะนำตัวนี้เลยค่ะดีมากๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจ้า นี่คือนะคะเจลล้างมือที่หอมมากๆราคาโคตรถูกเลยยี่สิบบาทแคปจ้ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจ้าส่วนนี้สเปรย์นะคะฉีดพ่นได้ทุกที่นะคะยกเว้นลูกตา <laughs> นะคะสามสิบบาทจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ อ่าแล้วก็ตัวต่อไปนี่คือฟ้าทะลายโจรแคปเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจ้า โหฟ้าทะลายโจรยังมีพญานาคเลยนะจ๊ะ อ่ะตัวต่อไปนะคะนี่คือครีมกันแดดแอลลิสนะคะใครอยากได้แคปเลยค่ะสองกระปุกสองร้อยบาทจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจ้ะ เป็นหลอดนะคะสองร้อยเก้าสิบวันนี้ไม่ขายเอาไปเลยค่ะสองหลอด ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบวันนี้จบแค่นี้เนาะมาสายมาดึกแล้วนะคะโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนที่มาสนับสนุนนะคะขอบคุณสินค้าของฉันนะคะที่ช่วยออกฤทธิ์ออกเดชให้ฉันด้วยนะคะไปแล้วนะคะไปแล้วไปแล้วจริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะ มีถั่วมีอะไรเยอะนะคะ โอเคไปแล้วค่ะมีบ๊วยด้วยนะใครอยากได้บ๊วยมั่ง บ๊วยนะคะหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีจ้ะมีเยอะมากมีหลายรสนะคะมีหลายรสประมาณห้าหกสิบรสได้นะคะ นี่หนึ่งกิโลนะคะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วจ้า